บทที่ 42 ศาลบรรพบุรุษที่น่าสาปแช่งนี่ได้สร้างความสนใจให้ผมแล้ว เจียนเย่แทบจะคายสิ่งที่อยู่ในปากออกมา แม่บ้านจางที่ยืนอยู่ไม่ไกลก็ยิ่งเติมเชื้อไฟ เธอพูดอย่างใจเย็น ผู้ช่วยหวังคุณจะกลัวอะไรคุณก็ยังไม่ได้แต่งงานไม่มีภรรยาคุณจะกลัวอะไรได้ เจียนเย่สำลักน้ำลายตัวเองจนแทบตาย ไอจนเสียงดังสนั่น แม่บ้านจางตกตะลึงเธอกล่าว ผู้ช่วยหวังคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ เจียนเย่ไอจนหยุดในสายตาที่สงสัยของแม่บ้านจางใบหน้าของเขาแดงก่ำเขาพยายามสงบสติอารมณ์และกล่าว ไม่เป็นไรครับขอมอ ผมเป็นคนไอเก่งอยู่แล้วครับ แม่บ้านจาง ค่ะ ผู้ชมในห้องไลฟ์ต่างหัวเราะจนบ้าคลั่ง 555 เขามีภรรยาแล้วนะ แย่แล้วแย่แล้ว สตรีมเมอร์งานเข้าแล้ว ใครจะไปลงดันเจี้ยนพร้อมกับลูกในท้อง เจียนเย่เห็นท่าทางที่ดูลึกลับของแม่บ้านจาง เขาอดใจไม่ไหวที่จะถามออกไป แม่บ้านจางคือว่า ผมไม่ได้หมายถึงผมนะครับ คือเพื่อนผมฝากให้ช่วยถามว่าสมมุติว่าเพื่อนผมคนหนึ่งมีคู่รักเป็นผู้ชาย แล้วทั้งสองคนมีคนหนึ่งกินผลไม้นี้เข้าไป จะท้องไหมครับ แม่บ้านจางเงยหน้าขึ้นดวงตาที่มืดมัวและขุ่นมัวของเธอสะท้อนภาพของเจียนเย่อย่างชัดเจน หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเธอกล่าว ผู้ช่วยหวางถึงแม้ฉันจะรู้ว่าคุณอยากมีลูกมาก แต่ผู้ชายไม่สามารถตั้งครรภ์ได้หรอกนะคะ เธอหยุดไปครู่หนึ่ง แล้วเสริมว่าคุณชายก็ตั้งครรภ์ไม่ได้ค่ะ เจียนเย่ที่กำลังดื่มน้ำอยู่ได้ยินดังนั้นก็พ่นน้ำออกมาอีกครั้ง แค่แค่แค่เฉินอวีซูจ้องเขาแล้วกล่าว ผู้ช่วยหวางคอคุณไม่สบายเหรอ เจียนเย่ตอบอย่างแผ่วเบา ขอโทษครับคุณชายผมไอแทนเพื่อนผมคนนั้นนะครับ เฉินอวีซูพูดกับแม่บ้านจาง พอแล้วครับแม่บ้านจางคุณกลับไปก่อนเย็นนี้ทำซุปแก้ไอให้ผู้ช่วยหวังด้วย เขาจะได้ไม่เจ็บคอแล้วยังจะวิ่งวุ่นอยู่ข้างนอกอีก แม่บ้านจางกล่าว ค่ะคุณชาย เมื่อแม่บ้านจางจากไปห้องก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง เจียนเย่ไอจนหน้าแดงตอนนี้เขาก็เงยหน้าขึ้นมองเฉินอวีซู คนสองคนในห้องสบตากันเจียนเย่กล่าว คุณชายโลกนี้มีผลเบอร์รีจริงๆด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก แสดงว่าเรื่องของสัตว์ร้ายตัวนั้นอาจมีอยู่จริง สีหน้าของเฉินอวีซูก็ดูเคร่งขรึมเช่นกัน เจียนเย่คิดว่าเขาก็รู้สึกว่าเรื่องนี้สำคัญมาก แต่ไม่คิดเลยว่า เฉินอวีซูมองเจียนเย่แล้วกล่าว ผู้ช่วยหวังถึงแม้คุณจะมีความคิดในเรื่องนี้ แต่ตระกูลเฉินของเราไม่ใช่ตระกูลที่หัวโบราณ ต่อให้คุณมีลูกไม่ได้ผมก็จะไม่ยอมให้ใครมาทำให้คุณลำบาก เจียนเย่ ไม่ใช่ครับคุณชาย ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ พอเงยหน้าขึ้นเจียนเย่เห็นเฉินอวีซูทำสีหน้าเหมือน คุณไม่ต้องอธิบายหรอกผมเข้าใจหมดแล้วเจียนเย่คิดว่าถ้าเขาอธิบายมากเท่าไหร่ คุณชายก็จะยิ่งคิดว่าเขากำลังฝืนยิ้มอยู่เท่านั้น เรื่องลูกนะไม่ต้องรีบหรอกครับ เจียนเย่กล่าว ผมคิดว่าตอนนี้พวกเรายังหนุ่มยังสาวอยู่เลย ไว้โอกาสหน้าค่อยว่ากันก็ได้ครับ ถึงมีไม่ได้ก็รับเลี้ยงได้นี่ครับ อาณาจักรธุรกิจของคุณชายใหญ่โตขนาดนี้ ต่อไปเราไปดูที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าก็ได้ครับ เด็กที่นั่นส่วนใหญ่น่ารักและเข้าใจอะไรง่ายครับ เราสามารถรับเลี้ยงหลายคนได้เพื่อจะมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระของคุณชายบ้างไงครับ เฉินอวีซูทำงานยุ่งมากทุกวันทุกครั้งที่เขากลับมาเขาก็จะทำงานในห้องหนังสือถ้าในอนาคตมีลูกมีคนสืบทอดเฉินอวีซูก็น่าจะเบาแรงลงได้บ้าง เฉินอวีซูแค่นเสียงอย่างเย็นชาและสง่างาม เรื่องแบบนี้คุณไม่รีบคุณชายก็ไม่รีบอยู่แล้ว เจียนเย่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่แล้วเขาก็ได้ยินเฉินอวีซูกล่าว รอจัดการเรื่องที่หมู่บ้านว่านฝูเสร็จแล้ว ค่อยให้พวกเขาไปจัดการ เจียนเย่ ความไม่รีบของคุณชายกับของผมดูเหมือนจะไม่เหมือนกันเลย เขามองเฉินอวีซูที่อยู่ไม่ไกลเขามองเขาด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรัก ถึงแม้จะพูดจาแข็งกร้าวแต่เขาก็เป็นคนซื่อสัตย์มากเขาอาจจะไม่พูดคำว่ารักมากมายแต่เขาก็ทำสิ่งที่แสดงความรักมากมายให้กับเขา เมื่อเขาลังเลและอยากจะถอยหลังเฉินอวีซูก็จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดหย่อน เมื่อก่อนเจียนเย่ไม่กล้าคุยเรื่องอนาคตกับเฉินอวีซูเพราะเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่แน่นอน จะมีอนาคตอะไรถ้าคุยกันมันก็คงมีแต่ความขมขื่น แต่เมื่อได้คุยจริงๆเขากลับพบว่าไม่เป็นเช่นนั้นเลย การพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะอนาคตที่เขาไม่สามารถมองเห็นและไปไม่ถึง เฉินอวีซูได้บอกเขาแล้ว เมื่อเห็นเฉินอวีซูมีความสุขเขาก็มีความสุขไปด้วย หน้าต่างระบบยังคงแสดงการนับถอยหลังการรอดชีวิต ซึ่งเหลือเวลาน้อยกว่า 72 ชั่วโมงแล้วตอนนี้เวลาเอาชีวิตรอดที่เหลืออยู่ของเขามีเพียง 67 ชั่วโมง 20 นาทีซึ่งไม่ถึง 3 วันด้วยซ้ำ แต่เขากลับไม่รู้สึกเร่งรีบอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อคนเรามีความสุขจริงๆ แม้แต่ความตายก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้น เพราะเขาไม่มีความเสียใจมากเกินไปแล้ว เจียนเย่จ้องมองเฉินอวีซูแล้วยิ้มออกมา เฉินอวีซูกำลังทำงานอยู่จู่ๆก็เห็นคนที่นั่งอยู่หน้าโต๊ะไม่มองคอมพิวเตอร์แล้วแต่กลับถือส้อมจิ้มสตรอเบอรีแล้วมองมาที่เขาพร้อมรอยยิ้ม ดวงตาของเขาสดใสและเย็นสบายแสงจันทร์นอกบ้านค่อยๆลอยขึ้นแต่แสงจันทร์ก็ยังไม่สวยงามเท่าแสงอ่อนโยนในดวงตาของเขา มองผมแล้วยิ้มโง่ๆทำไม เฉินอวีซูเลิกคิ้วถาม คิดอะไรอยู่ทำไมถึงได้มีความสุขขนาดนี้ เจียนเย่ถาม คุณชายมีความสุขไหมครับ เฉินอวีซูถูกเขาถามจนพูดไม่ออก ใบหน้าหล่อเหลาและเย็นชาของเขาเงียบไปนาน แล้วก็ไอเบาๆ เจียนเย่ถาม คุณชายไอทำไมคอไม่สบายเหรอครับ ผู้ชมในห้องไลฟ์ต่างหัวเราะจนตาย 555 เพราะเขาเป็นคนไอเก่งอยู่แล้วไง แม่บ้านจาง ยอมแพ้แล้วพวกคุณไปหายาน้ำแก้ไอมาดื่มเถอะ ในดันเจี้ยนสยองขวัญก็มีช่วงเวลาที่อบอุ่นแบบนี้ด้วยเหรอ อบอุ่นจังนี่คือโลกมนุษย์ใช่ไหม ในห้องเงียบไปชั่วขณะ เจียนเย่ถือผลเบอร์รีเดินไปหาเฉินอวีซู เขาใช้ส้อมจิ้มผลไม้แล้วยื่นไปให้เฉินอวีซูตรงหน้า คุณชายได้ยินมาว่าผลไม้นี้ดีต่อสุขภาพ คุณชายทานบ้างนะครับ เฉินอวีซูกล่าว ผมไม่ชอบกินคุณกินเองเถอะ อ๋อ เจียนเย่กัดผลไม้เข้าไปคำหนึ่ง แก้มของเขาพองขึ้นแล้วถาม ว่าแต่คุณชายยังไม่ได้บอกผมเลยว่า คุณชายมีความสุขไหมครับ เฉินอวีซูรู้ว่าผู้ช่วยหวังตัวป่วนนี่กำลังหาเรื่องอีกแล้ว เขามองเขาด้วยหางตาแล้วกล่าว มีความสุขแล้วไง แล้วเขาก็สบเข้ากับรอยยิ้มที่สดใสของเจียนเย่ เขายืนอยู่ข้างหน้าเขาริมฝีปากแดงฟันขาวดวงตาที่สดใสของเขามีแต่ภาพของเขา เจียนเย่โน้มตัวลงไปจูบที่ริมฝีปากของเฉินอวีซูแล้วกล่าว ผมทำให้คุณชายมีความสุขได้มากกว่านี้อีก วันรุ่งขึ้น เจียนเย่นอนหลับอย่างเต็มอิ่ม เมื่อก่อนเขาต้องแลกยามาทาหลังตื่นนอน แต่คุณชายเป็นคนที่ฉลาดโดยธรรมชาติ ตามหลักการที่ว่าเก่งน้อยก็ฝึกมากคนฉลาดก็เรียนรู้ได้เร็วหลังจากตื่นขึ้นมาในวันนี้นอกเหนือจากความรู้สึกปวดเมื่อยตามแขนขาแล้ว ก็ไม่มีความรู้สึกไม่สบายอื่นๆอีก ข้างนอกแดดจ้าแล้ว เจียนเย่ลุกขึ้นจากเตียงบนโต๊ะข้างเตียงมีกระดาษโน้ตเล็กๆที่เฉินอวีซูทิ้งไว้ให้ลายมือบนกระดาษนั้นดูเท่และน่าเกรงขาม คุณนายผู้เฒ่าอาการดีขึ้นเล็กน้อยและอยากออกไปเดินเล่น เฉินอวีซูจึงตามไปเป็นเพื่อน เมื่อเห็นดังนั้นเจียนเย่ก็นึกถึงสิ่งที่พี่ต้าวอพูดเมื่อคืน บ้านตระกูลเฉินก็เป็นหนึ่งในจุดสำคัญ และบ้านตระกูลเฉินก็ซ่อนของวิเศษที่สามารถปราบสัตว์ร้ายได้ ซึ่งที่ต้าวอและพรรคพวกก็หาไม่เจอ เขาควรใช้โอกาสนี้หาดูไหม เจียนเย่คิดทบทวนในใจสุดท้ายเขาก็ลุกขึ้นจากเตียงและเตรียมออกไปดูข้างนอกก่อน หน้าต่างระบบก็เด้งขึ้นมาทันที ภารกิจจำกัดเวลา ป้ายชื่อของเฉินเย่ เวลาภารกิจที่เหลือ 8 ชั่วโมงโปรดผู้เล่นทำภารกิจให้เสร็จโดยเร็วที่สุด ให้ตายสิ เขาเกือบจะลืมภารกิจนี้ไปแล้ว เจียนเย่คิดว่าเขาพบห้องทดลองวิทยาศาสตร์ที่พังทลายของจี้เฟิงแล้ว ป้ายชื่อของเฉินเย่ก็น่าจะอยู่ที่นั่นและมีเบาะแส แต่จริงๆแล้วไม่มีเลย ไม่สิ ต้องมีบางอย่างที่เขาพลาดไปแน่ๆ เมื่อวานถูกที่ต้าวอและคนอื่นๆขัดจังหวะเจียนเย่รู้สึกว่าเขาพลาดบางอย่างไป เขาจึงลุกขึ้นแต่งตัวแล้วเดินออกไปข้างนอก หลังจากทักทายแม่บ้านจางสั้นๆเขาก็กลับไปที่ห้องทดลองอีกครั้ง ผนังห้องยังอยู่เปิดไฟแล้วก็ไม่มีอะไรถูกทำลาย อาจเป็นเพราะอากาศไหลเวียนเข้ามา กระดาษยันสีเหลืองบนผนังจึงร่วงลงมาหมด กระจายเกลื่อนพื้นเหมือนกับกระดาษเงินกระดาษทองสีเหลืองปกคลุมห้องทดลอง ทำให้รู้สึกเย็นวาบที่หลัง เจียนเย่ค่อยๆเดินลงบันไดไป ห้องทดลองทั้งหมดดูเย็นกว่าครั้งแรกที่เขามา ของต่างๆในห้องกระจัดกระจายถุงเอกสารบางส่วนน่าจะถูกที่ต้าวอและคนอื่นๆเปิดออกไปแล้วบางส่วนก็กระจัดกระจายอยู่บนพื้น ทำให้ดูทรุดโทรมยิ่งขึ้น บนผนังเจียนเย่ก็เห็นรูปถ่ายเก่าๆเหล่านั้นอีกครั้ง รูปถ่ายหมู่ของจี้เฟิงและสมาชิกทีมสำรวจโบราณคดี รูปถ่ายที่จี้เฟิงถ่ายในหมู่บ้านเมื่อปีนั้น เขามองไปตามผนังอีกครั้งทีละจุด ในที่สุดเจียนเย่ก็พบปัญหาหนึ่ง ในฐานะแฟนสาวของจี้เฟิงทำไมรูปถ่ายของเฉินเย่ถึงไม่อยู่ในนั้น ไม่เพียงแต่รูปถ่ายเท่านั้น เจียนเย่เริ่มตรวจสอบถุงเอกสารบนโต๊ะอีกครั้ง ซึ่งมีบันทึกไฟล์ชีวิตของสมาชิกทีมแต่ละคนในอดีต แต่ที่นี่ไม่มีไฟล์ของเฉินเย่เลย มีเพียงสองความเป็นไปได้บางทีเฉินเย่อาจไม่ได้เข้าร่วมการวิจัยของทีมสำรวจโบราณคดีในตอนนั้น หรืออีกอย่างก็คือมีคนเอาไฟล์ของเฉินเย่ไปใครเป็นคนเอาไป พวกเขามาที่นี่เมื่อวานหรือเปล่า ที่ต้าวอและพรรคพวกเหรอ แต่ไฟล์ของจี้เฟิงพวกเขาก็ไม่ได้เอาไป แล้วจะเอาไฟล์ของเฉินเย่ไปทำไม เมื่อวานพวกเขากลัวคำสาปมากที่ต้าวอและพรรคพวกดูเหมือนจะไม่มีกลยุทธ์สำหรับห้องทดลองนี้ ไม่อย่างนั้นคงไม่ลงมาง่ายๆ ตอนที่พวกเขาจากไปก็ไม่เห็นมีผู้เล่นคนไหนหยิบอะไรไป แล้วใครเป็นคนเอาเอกสารนี้ไป การคาดเดามากมายวนเวียนอยู่ในความคิดของเจียนเย่ ผู้ชมในห้องไลฟ์ต่างก็กังวล เบาะแสมันหายไปเร็วมากเลย สตรีมเมอร์จะเดาได้ไหม มีที่ต้าวอคอยกวนแบบนี้น่าจะยากนะ เจียนเย่วางสิ่งที่อยู่ในมือลง แล้วค่อยๆเดินขึ้นบันไดเขาพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันนี้ ถึงแม้การนับถอยหลังของชีวิตจะค่อยๆหมดลงแต่การทำตัวเป็นแมลงวันหัวเขียวบินวนไปมาก็คงจะเอาชีวิตไม่รอด บางสิ่งก็เหมือนกับผักตบชวาที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ เมื่อเขาพยายามแตะมันมันก็หนีไปอย่างรวดเร็ว ออกมาจากอาคาร เขาเดินไปได้ไม่ไกลจู่ๆก็เห็นเงาคนที่คุ้นเคย เป็นเฉินอวีซู เมื่อเจียนเย่เห็นเขาอารมณ์ของเขาก็ดีขึ้นเล็กน้อยท่านประธานยืนอยู่หน้าประตูโรงเรียน คิ้วที่เคยขมวดเล็กน้อยก็คลายลงโดยไม่รู้ตัวเมื่อเห็นเจียนเย่ เฉินอวีซูกล่าว มาทำอะไรที่นี่ ผมไปดูข้อมูลที่หอจดหมายเหตุมาครับ เจียนเย่ถาม คุณชายมาทำอะไรที่นี่ครับ เฉินอวีซูตอบ ไม่ได้ทิ้งกระดาษโน้ตไว้ให้คุณเหรอครับ แม่ดีขึ้นเล็กน้อยอยากจะเดินเล่นในหมู่บ้านที่นี่มีชาวบ้านที่ออกจากบ้านมาพักอยู่ แม่ก็เลยมาเยี่ยมพวกเขา เจียนเย่รีบประจบคุณนายผู้เฒ่ามีเมตตาจริงๆครับ เฉินอวีซูจ้องเขาแล้วกล่าว ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวกลับไปพร้อมผมข้างนอกไม่ปลอดภัยขนาดนั้นมีอันตรายอยู่ทุกที่คุณยังจะออกมาเดินเล่นไปทั่วอีก ฮิฮิ เจียนเย่ยิ้ม ก็มีคุณชายอยู่ด้วยนี่ครับ เฉินอวีซูถูกเขาพูดเอาใจอารมณ์ของเขาก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยังตำหนิอย่างจริงจัง พูดจาเหลวไหล เจียนเย่เห็นใบหน้าที่ตึงเครียดของเขา จึงใช้โอกาสที่ไม่มีใครเห็นแอบจูบที่แก้มด้านข้างของเฉินอวีซูเบาๆเหมือนกับกำลังเอาใจภรรยา ปลาปักกระเป้าที่เคยโกรธก็เหมือนกับถูกปล่อยลมออก เฉินอวีซูหูแดงเล็กน้อย ท่านประธานเงยหน้าขึ้นมองสีหน้าดีใจเล็กน้อยของเจียนเย่ ในรอยยิ้มที่เหมือนแอบกินของอร่อย เฉินอวีซูก็ดึงเขาเข้ามาหาทันที ในเสียงอุทานตกใจของเจียนเย่เขาก็กดคนลงไปจูบการจูบของเขาลึกซึ้งและใช้แรงมากขึ้น มีเพียงในตอนนี้เท่านั้นที่ความแข็งกร้าวที่ซ่อนอยู่ในกระดูกของเขาจะเผยออกมาเล็กน้อย จูบจบลงเจียนเย่ก็หายใจติดขัดเล็กน้อย เขาประหม่ามองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่แล้วจึงกล่าว คุณชาย เราทำแบบนี้ เฉินอวีซูไม่คิดว่ามีปัญหาอะไร เขาถาม กลัวอะไรมีอะไรที่ต้องปิดบังเหรอ เจียนเย่ก็ไม่คิดว่ามีอะไรที่ต้องปิดบัง สิ่งที่เขากลัวคือพวกทีมสำรวจโบราณคดีจะเห็นเขาอยู่กับพระเอก แล้วจะคิดว่ากลางวันแสกๆพวกเขาเห็นผี หรือว่า เฉินอวีซูหรี่ตาลง คุณมีคนอื่นนอกเหนือจากผม เจียนเย่รีบกล่าว คุณชายใส่ร้ายผมแล้วผมขอสาบานต่อฟ้าดินเลยว่านอกจากคุณแล้วผมไม่เคยมีใครอื่นเลย ไม่ต้องพูดถึงคนเลย แม้แต่ผีก็ไม่มี ไม่อย่างนั้นขอให้ฟ้าผ่าผมตาย ทันทีที่เขาพูดจบ ก็มีเสียงฟ้าร้องดังครืนครืนมาจากท้องฟ้าที่อยู่ไม่ไกลอาจกล่าวได้ว่ามันไม่ให้ความเกียรติเลยแม้แต่น้อย เจียนเย่มองท้องฟ้าด้วยความพูดไม่ออก แล้วก็หันไปมองหน้าเฉินอวีซูที่เย็นชา เขายิ้มแย่ๆแล้วกล่าว นี่เป็นอุบัติเหตุครับคุณชายคุณต้องเชื่อผมนะครับ ถ้าผมมีอะไรจริงๆผมก็ขอให้ผมไม่ได้ตายดี บ้าเอ๋ยคุณกำลังเล่นกับไฟ เฉินอวีซูรีบเอามือปิดปากเขาใบหน้าของท่านประธานดูเคร่งขรึมและจริงจังอย่างที่เจียนเย่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดวงตาที่ดำมืดราวกับกำลังก่อให้เกิดพายุที่อันตราย พลังที่อยู่รอบตัวเขาก็เปลี่ยนไป เขาเปิดปากพูด ห้ามให้ผมได้ยินคำนั้นอีก เจียนเย่พูดไม่ออก ทำไมคุณชายถึงดูน่ากลัวจังน่ากลัวกว่าตอนที่เขาสงสัยว่าตัวเองโดนสวมเขาเสียอีก เขาไม่ใช่พวกไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเหรอ คุณชาย เจียนเย่พูดด้วยความลังเล ผมจริง จู่ๆก็มีเสียงมาจากไม่ไกลเป็นเสียงของคุณนายผู้เฒ่าเธอยืนอยู่บนทางเดินที่อยู่ไม่ไกลแล้วกล่าว อาเย่ พวกเธอมาแล้วหรือ ถึงแม้อากาศจะเริ่มร้อนขึ้นแล้ว แต่คุณนายผู้เฒ่าก็ยังคงสวมเสื้อผ้าที่หนาแน่นหลายชั้น เธออาจจะป่วยหนักก่อนหน้านี้ตอนมาที่หมู่บ้านว่านฝูยังเห็นผมสีขาวอยู่เต็มหัว แต่ตอนนี้เวลาออกไปไหนมาไหนก็เริ่มสวมหมวกหนาๆแล้วเธอยืนอยู่ที่นั่นเพราะสวมเสื้อผ้าหนาจึงมองไม่เห็นรูปร่างชัดเจน แต่ใบหน้าของเธอกลับซีดเผือด ดวงตาของเธอดูกลวงๆด้วย เฉินอวีซูเดินเข้าไปหาแล้วกล่าว แม่ครับเป็นอะไรไปครับ น้ำท่วมทุกปีทำให้ชาวบ้านต้องทนทุกข์ทรมานจริงๆ คุณนายผู้เฒ่ากล่าวอย่างช้าๆ ลูกดูสิในช่วงนี้พอจะหาคนมาซ่อมแซมบ้านเรือนในหมู่บ้านได้ไหม เฉินอวีซูพยักหน้าแล้วกล่าว แม่พูดถูกครับที่จริงผมก็คิดเรื่องนี้อยู่แต่สภาพอากาศที่หมู่บ้านว่านฝูนั้นพิเศษ มีหมอกหนาทึบตลอดทั้งปีแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ก็ยังหลงทิศ และภูเขาที่นี่ก็สูงชันมีคนงานน้อยมากที่ยินดีเดินทางมาที่นี่ แต่ไม่เป็นไรครับในเมื่อเป็นเรื่องที่ทำเพื่อหมู่บ้าน ผมจะจัดการเรื่องนี้เองครับ เจียนเย่เองก็เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน เขาอยากจะติดตั้งไฟฟ้าให้หมู่บ้านว่านฝู ทุบศาลบรรพบุรุษทิ้งแล้วสร้างวัดเต๋าขึ้นมาใหม่ และสร้างบ้านอื่นๆขึ้นมาใหม่ แต่ปกติแล้วไม่มีใครกล้ามาที่นี่ ก็เลยต้องยอมแพ้ไป แต่คุณนายผู้เฒ่ากลับกล่าว ไม่ต้องกังวลหรอกแม่เติบโตที่นี่แม่รู้ว่า 2-3 วันหลังจากน้ำท่วม หมอกบนภูเขาจะหายไปให้คนงานมาในช่วงนั้นก็พอแล้ว เฉินอวีซูแปลกใจเล็กน้อยแต่ก็ดีใจมากเขาพยักหน้าแล้วกล่าว ได้ครับผมจะจัดการให้ หมอกที่หมู่บ้านว่านฝูจะหายไปเหรอ เจียนเย่ตกใจเมื่อได้ยินข่าวนี้ เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องดี แต่กลับรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยเขานึกถึงข้อมูลที่คุณชายให้เขาตรวจสอบเกี่ยวกับหมู่บ้านว่านฝูก่อนขึ้นเขา มีบันทึกเล็กน้อยว่าทีมสำรวจโบราณคดีบางทีมมาสำรวจที่หมู่บ้านว่านฝู แล้วต้องมาตายเพราะน้ำท่วมและภัยธรรมชาติอื่นๆ ตอนนั้นเขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ ทำไมถึงเจอเหตุน้ำท่วมถึง2 ครั้ง เมื่อคิดดูแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณนายผู้เฒ่ากล่าว พอแล้วให้แม่บ้านจางอยู่กับแม่ที่นี่เถอะ แม่เจอผู้ใหญ่ในหมู่บ้านสมัยก่อน อยากจะคุยกับพวกเขาอีกหน่อยลูกมีธุระเยอะกลับไปกับผู้ช่วยหวังก่อนเถอะ เฉินอวีซูยังไม่ค่อยวางใจ แต่แม่บ้านจางก็กล่าวข้างๆ คุณชายไปเถอะค่ะมีดิฉันอยู่กับคุณนายผู้เฒ่าที่นี่ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เมื่อทุกคนพูดแบบนี้เฉินอวีซูก็ไม่สะดวกใจที่จะอยู่ต่อ เจียนเย่กล่าว คุณชายครับงั้นพวกเรากลับไปก่อนนะครับ คุณนายผู้เฒ่าคงมีเรื่องอยากจะคุยเป็นการส่วนตัว ไม่สะดวกให้พวกเราอยู่ เฉินอวีซูจึงพยักหน้าตกลง คนทั้งสองเดินกลับเจียนเย่กล่าว คุณชายครับพวกเราจะกลับไปเลยไหมครับ เฉินอวีซูถาม คุณอยากจะเดินเล่นอีกเหรอ แถวนี้ผมเดินจนทั่วแล้วครับ เจียนเย่กล่าว แต่คุณชายยังไม่เคยมาเดินเล่นที่หมู่บ้านว่านฝูเลยสักครั้ง ถ้าคุณชายอยากไปผมจะพาไปดูไหมครับ เฉินอวีซูกล่าว ที่นี่มีอะไรให้ดูบริษัทก็ยังมีงานอีกกองใหญ่ผมยุ่งมาก เจียนเย่คิดว่าก็จริงถึงแม้หมู่บ้านว่านฝูจะเป็นสถานที่ที่มีสิ่งดีสิ่งดีมากมาย แต่ทิวทัศน์ที่แปลกตาบางอย่างก็ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะชื่นชมได้ คนทั้งสองเดินกลับไป ทันใดนั้น เฉินอวีซูก็หยุดเดินแล้วกล่าว ที่นั่นคือที่ไหน เจียนเย่มองไปตามทิศทางที่เขาชี้ แล้วตอบว่า นั่นคือศาลบรรพบุรุษครับผมเคยบอกคุณชายแล้วว่าที่นี่คือสถานที่ที่มีเทพเจ้าภูเขาอยู่ ป้ายชื่อของเฉินเย่ยังหาไม่เจอจนถึงตอนนี้ แต่บางทีอาจเป็นเพราะเขาไม่ใช่คนตระกูลเฉิน เฉินอวีซูอาจจะพบเบาะแสบางอย่างในศาลบรรพบุรุษก็ได้ เจียนเย่คิดว่ามีโอกาสสูงมากเขาจึงกล่าว คุณชายอยากจะไปดูไหมครับ เฉินอวีซูดูงงๆ สถานที่แบบนั้นมีอะไรน่าดู เจียนเย่ก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาทันที เขาตอบ ก็เพราะว่าผมได้ยินมาว่าในศาลบรรพบุรุษมีทะเบียนตระกูลของหมู่บ้านว่านฝู ผมได้ยินมาว่าถ้าคนตระกูลเฉินแต่งงานแล้วจะต้องเข้าไปในศาลบรรพบุรุษด้วย ดังนั้น เฉินอวีซูทำสีหน้าเหมือนเจ้าปีศาจน้อยนี่ช่างทำให้คนลำบากจริงๆ เขาแค่นเสียงเบาๆแล้วกล่าว จะรีบไปทำไมกลัวมีคนมาแย่งคุณไปเหรอ เจียนเย่ยังคิดไม่ทันว่าจะอธิบายยังไงดี ช่างเถอะเดี๋ยวพาไปดูก็ได้ เฉินอวีซูกล่าว ไหนๆก็ว่างอยู่แล้ว ผู้ชมในห้องไลฟ์ต่างหัวเราะจนตาย ใครกันนะบอกว่าบริษัทมีงานกองใหญ่ คุณชายไม่ได้บอกว่ายุ่งมากเหรอ ไม่ยุ่งแล้วทันทีเลย 555 อย่ารักมากเลยนะคุณชาย ทั้งสองคนเดินไปที่หน้าศาลบรรพบุรุษ ประตูล็อกอยู่เฉินอวีซูกำลังจะบอกว่ากลับไปเถอะ แต่เขาก็เห็นเจียนเย่หยิบกุญแจที่ทำเองออกมาจากกระเป๋าอย่างชำนาญ แล้วไขประตูดังแกรกๆ เจียนเย่หันกลับมายิ้ม ไปกันเถอะครับคุณชายไม่มีใครสามารถหยุดพวกเราไม่ให้ดูทะเบียนตระกูลได้ เฉินอวีซู ประตูค่อยๆเปิดออกป้ายชื่อหลายแถวและรูปปั้นเทพเจ้าภูเขาที่ดูยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เมื่อเห็นรูปปั้นเทพเจ้าภูเขาเจียนเย่ก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่ง พูดให้ถูกคือทั้งตัวของเขาแข็งทื่ออยู่กับที่ ต้องรู้ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนตอนที่เขามากับเทียนเทียน รูปปั้นเทพเจ้าภูเขายังคงเป็นปกติ ตัวรูปปั้นเป็นสีขาวที่ดูเมตตา มีเพียงในกระจกเท่านั้นที่สามารถเห็นด้านที่ดูดุร้ายได้ แต่ผ่านไปเพียงไม่กี่วันเท่านั้น รูปปั้นสีขาวแต่เดิมไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้ถูกย้อมด้วยสีแดงเข้มเหมือนถูกแช่ในเลือด ดวงตาทั้งสองข้างก็ดำมืดและลึกซึ้ง จ้องมองด้วยความโกรธดูเหมือนว่าทั้งตัวของรูปปั้นกำลังเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนไหว ดวงตาสบกัน เมื่อสบกับดวงตาที่ดำมืดบนรูปปั้น เจียนเย่ก็รู้สึกหนาวเย็นไปทั่วร่าง ราวกับว่าเขาถูกจ้องมองและจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆในวินาทีถัดไป รูปปั้นนี้มีชีวิตจริงๆ มันกำลังเติบโตบางทีในวันพิธีบูชาเทพเจ้าภูเขา ภาพนรกบนดินในรูปถ่ายอาจจะไม่ใช่แค่การข่มขู่ของจี้เฟิงเท่านั้น แขนขาของเจียนเย่ค่อยๆเย็นเฉียบในความคิดของเขาคือใบหน้าดุร้ายที่ฉีกกระชากเขาในอากาศของรูปปั้นในกระจกทองแดงในวันนั้น หัวใจของเขาก็เต้นแรงโดยไม่รู้ตัว นั่นคือความกลัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งและเหนือกว่า ในขณะที่เขากำลังคิดอยู่นั้นเอง จู่ๆก็มีเสียงสบถต่ำๆดังมาจากด้านข้าง บ้าจริง ศาลบรรพบุรุษที่น่าสาปแช่งนี่ได้สร้างความสนใจให้ผมแล้ว รูปปั้นบ้าอะไรทำไมถึงวาดได้น่าเกลียดขนาดนี้ เฉินอวีซูสบถเขาวิจารณ์ ช่วงนี้แม่ให้ผอมาหาคนมาซ่อมแซมบ้านในหมู่บ้านไม่ใช่เหรอ ผมว่าให้พวกเขาเปลี่ยนสีรูปปั้นนี้ไปด้วยเลย ในหมู่บ้านนี่รสนิยมแบบไหนกันนะ ถึงได้ทาสีให้มันดูน่ากลัวแบบนี้ ครั้งที่แล้วเรื่องจิตรกรรมฝาผนังในแท่นบูชา ผมก็บอกแล้วว่ารสนิยมเขาไม่ดี เจียนเย่ รูปปั้น